เร็วๆเหอะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหรอก <laughs> ไม่รู้ตัวอะไรเอาไว้ก่อนเว้ย มาครั้งแรกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ปลา
ใช่ป่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับกระชงกระชังอะไรนะ
เฮ้ยวันนี้เราเอานี่มาเลย
ตัวนี้เป็นบิ๊กเกมนะ
โอ้ยได้มาลองเลยเว้ย
สวายไปนะ
สู้แบบปากเหมือนปลานิล
ว้าย กูก็ว่าไม่ลาก
จะใส่เบรกเต็มเลยอะเก้าเก้ากิโลอะ
เออ อันนี้เรานั่งมุมบ่อพอดีนะ ไม่ได้มุมใบ ปะนินเถอะ เออสวายเว้ย
ขอก่อนขอก่อนอะไรก็ได้
เออเปิดมาก่อน เปิดมาก่อนอะไรก็ได้ สวิงไม่มี แต่แป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไร นี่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 
เหมือนบึกเล็กอ่ะ บึกเล็กพ่อ
บึกนะ
เออ
มาแล้วเว้ย
อ่ะค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราอีกครั้งนะครอบครัวติดบ่อวันนี้ก็มา ติดบ่อแถวนครปฐมกันครับผม
เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน สักครู่สักครู่
เออรออ่ะ รอก่อนก็ได้อ่ะรอก่อนมาเยือนนครปฐมครับผม นะ
สองวันไปเลยนะวันนี้นะ
ใช่มาเยือน
เสาร์อาทิตย์นะ
นครปฐมครับผม
เออ นครชัยศรีอำเภอใช่ไหม
ใช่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 นครชัยศรี
ในโซนนครชัยศรี
ก็บรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยๆมานั่งตกปลากันนะ
อืม
วันนี้เราก็เอาอุปกรณ์ของทาง Weebass ครับผมเป็นรอกตัวใหม่นะจะเป็น momo big game ครับผม
เดินเดินได้ เลยค่ะเดินได้เลย
momo big game นะจะเป็นตัวใหม่ของทาง
เออ
Weebass อ่าซึ่ง เราได้เอามาใช้กันมา test กัน
มาใช่ใช่เราก็พยายามหาบ่อให้มันแบบว่าเขาเรียกอะไรได้เทสมีสวายมีบึกให้เล่นนะ
นะ อืม อืม นะ
กับบ่อนี้ก็ครั้งแรก
ใช่ บ่อวันแมน
วันแมนค่ะบ่อตกปลาวันแมนนะก็จะมีทั้งสวายบึก
อ่า ใช่ มีสวายมีบึกมีบ่อปลานิลแยก
แล้วก็มีมันก็เป็นบ่อเบญจพรรณอ่ะปลาเขาก็ปล่อยปลารวมในนี้แหละเออแต่แต่บ่อเนี้ยเป็นบ่อที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะมีมีปลาบึก
เออเออเออ อืม
ไซส์ยี่ทรงยี่สิบยี่ทรงยี่สิบมายังไงวะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวรออีกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอารอกมาให้ดูกันดีกว่า
มีรับแขกรับแขก
นี่ นี่สวยไหมสวยไหมเป็นรอก bait casting นะฮะผมเป็นรอกทรงกลม มีตัวเกี่ยสาย นะก็เหมาะกับงานเขื่อนงานหน้าดิน บ่อ หรือว่าจะเป็น สายแข่งพวกนี้ก็ใช้ได้เลยครับ แล้วก็ รอบที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีเลย ห้าจุดสาม ครับผม ห้าจุดสาม นี่ก็เอา เอาเข้ามาค่อนข้างไวเหมือนกัน
อืม เก็บไว้
ครับ แล้วก็เบรกที่เขาให้มาเนี่ย เก้าจุดห้า กิโล ถือว่าเหลือเฟือนะกับรอกปลาสวายเนี่ย สวายไซส์สิบนี่สบายสบาย
หน้าดิน เออ
เออ แล้วก็ลูกปืนครับผมให้มาถึงสี่บวกหนึ่ง หมุนลื่นๆกันไปเลยทีเดียว นะก็เดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันวันนี้ครับผม ก็มีวันนี้นะเราจะอยู่ที่ วันแมนหนึ่งวัน แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปอยู่ที่บึงสัมปทวน
อืม
ใครว่างก็ไปพบเจอกันก็ทักทายกันครับผมแขนเป็นแขนสปอร์ตเนี่ยแขน jig แล้วก็ Star Drag แบบงุ้มนะพอตอนหมุนแล้วไม่ไม่โดนนิ้วไม่โดน
นะเดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอรีวิวรอกสักนิดนึงเป็นรอกตัวใหม่ค่ะ
เออเออ
Momo Big Game เนาะ
นะ
เพิ่งเข้ามาเลย
นี่เลย
มีกี่สี
มีทั้งหมดสี่สีครับ
อืม
สีหลักก็จะมีสีดำ สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีออก อ่า gun smoke
Silver Silver สีเงินสีเงิน
silver อ่า
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบบาท
สี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
มันเป็นยังไงกันบ้างแต่เมื่อกี้ได้เยอะเปล่าแล้วนะ บ่อวันแมนนี่เขาบอกเลยนะว่าต้องใช้ skill ในการตก
ต้องใช้ skill ในการตีหน่อยนะ
ไม่ใช่ skill การตี แหม
เออ
พี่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 เขาไปไปนู่นกันเลย
เออ
เห็นต้นตาลไหมไปนู่นกันเลยนะ
วันนี้มีจุกไหมครับ <laughs> วันนี้ปลาเล็กพี่ไม่ใหญ่มากเออ
ปลาเล็กปลาเล็กไม่จุกไม่ เออนี่ทีนี้
อันนี้ไม่ได้สีน้ำเงินนะคะ อันนี้คือสีม่วงนะสีสีสีม่วงออกไปทางน้ำเงินค่ะ
สีม่วงสีม่วง อืมม่วงเหลือบม่วงเหลือบ
อ่า
ม่วงเหลือบน้ำเงิน
นี่สีม่วงค่ะสวยสวยเออของของบีอีกตัวหนึ่งสีชมพูค่ะ
เป็นเป็นม่วงเป็นม่วงสวยสวยสวย เออ
ออกไปทางเอ่อม่วงแดงเนาะ อันนี้ม่วงน้ำเงินค่ะ
นะ
อืม สวยสวยทั้งสี่สีเลยแล้วใครใครชอบสีไหนนี่จัดได้เลยสายหน้าดินสายเขื่อนนะ
มาดูการผสมเหยื่อป่ะล่ะที่นี่ใช้ไง
อืม
ที่นี่ก็จะมีให้เลือกนะครับมีขนมปังปั่นแบบนี้แล้วก็มีลำ มีลำด้วยนะ
อืม
อ่ะเพลงขึ้นมา ดัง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  ไม่เล่นเจเจไม่เล่น เจ
กำลังกำลังดูว่าจะไปถึงไหน
เจไม่ไม่
<laughs> ต้อง ต้องขอต้องขออภัย
มันต้องมีเพลงเลยวะโอ้โห
ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยค่ะ
พอมีลำเจ๊แม่งก็โอ้โหนิ่งเลย
น้องเดินหาหมายกันแล้วครับ
นี่เลย พลังแดง อ่า แดงกัน
มีทั้งขวดมีทั้งแกลลอนนะคะ
ก็ ก็ง่ายๆครับ
ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ โดนแย่งไม้แล้วมึง
เอาเลย
เอามึงซ้ายขวาแล้วมึง
นี่นี่เขา
รู้ว่าเรามา
โอ้ยวันนี้วันนี้ เอฟ ซี แน่นวันนี้ เอฟ ซี แน่น
อืมอืม
ขอบคุณมากๆเลยครับติดตามกัน นะ บอกเลยเข้ามาทักทายทักกันได้เพราะว่า
อืม
คือเราทำเนี่ยเราก็ต้องมี เอฟ ซี อ่ะไม่มี เอฟซี
อืม
ไม่รู้จะทำทำไม
ใช่ พรุ่งนี้ไปดไปบ่อไหนไหมครับ
พรุ่งนี้ไปครับ
พรุ่งนี้เข้าบึงสัมปทวนค่ะ เนาะไหนๆก็ใกล้ๆกันไม่ห่างกันมากไม่ไม่ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
มาเยือนแล้วว่านครปฐม่ว่า
ใช สวัสดีครับตัวตุ่นในโลกกว้าง ชื่อน่ารัก <laughs> เอ็นดูชื่อ
อ่ามาดูมาดูตีกัน ชุดหน้าก็เหมือนเดิมครับผมตะกร้อชิงใต้
เราก็ลองตีทุ่นกับเอ่อ หน้าดินเนาะวันนี้
แต่บ่อบ่อนี้เขาแรงเขาดี
หูเขาเขาคือใครมาที่นี่นะใครหวดได้หวดค่ะเพราะว่าเขาบอกว่า
มันกินชิ้นตะหลิว
ใช่เขาตีกันจนปลาไปกินชิดตะลิงหมดแล้วนะ อันนี้บอกเขาจะเป็นเหมือนอีโต้อะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีด้ามเว้าไปใครตีไม่ถึงก็ข้างๆมี
อ่ะเดี๋ยวมาดู
ตีได้ สวัสดีครับสวัสดีค่ะนก
เนี่ย ว่าเออตีมันไง
โอ้ลมแรงอ่าลมเข้ากล้องสักนิดนึง ต้องชิดนู้นจริงๆนะ
โห มันลมมาพอดี
เออ นี่เราก็นั่งประมาณซุ้มหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณซุ้มห้า
อืม เนี่ย เมื่อกี้สวนลมเดี๋ยวตีให้ดูใหม่
อืม อืม
บ่อใหม่ๆหมายใหม่ๆตื่นเต้นทุกรอบ
เออมามาหากันว่าปลา
แห้ว แห้วบอกว่า
มาปลามันกินยังไงไงเออ
เฮ้ยแต่แต่ได้นี่แล้ว
เออ ได้สวายเอ้ยบึกน้อยมาตัวหนึ่งก่อนนะก่อนเปิดเปิดไลฟ์ สายเสียดล่าสุดตกปลาหมายปลานินเจอน้ำแดงพี่ กินไม่เลิกบอกให้เลิกปลาก็ปลายังไม่ฟัง <laughs> เอาที่ได้เต็มกระชังเนี่ยนะหัวเชื้อไปลองไงเอ
เกินไป เกินไปนี่นี่มาขิงใช่ไหมเนี่ย
อ เนอแกเอาหัวเชื้อไปลองแกบอกโอ้ยกินดีเกือบเกือบเต็มกระชังเนี่ยอ่ะ
นี่มาขิงใช่ไหมเนี่ย
เอาพลังแดงไปเล่นนะขอบคุณมากๆสำหรับผลงานค่ะต่าย
นี่ของเจ๊
อันนี้จะเป็นม่วงอบชุ
เจ๊หน้าดิน
ม่วงม่วงออกแดง
อันนี้ก็คือ ก็ดูเป็นชมพูแหละ
ใช่ก็ไม้มันมีสองเฉดไง
เออแล้วคันเจ๊วันนี้เจ๊ใช้ Sunset จี ทู
ใช่
แปดฟุต
แปดฟุตค่ะใครที่แบบว่าไม่ชอบเกะกะเงี้ยแปดฟุตมี
ตีให้เจ๊ก่อน เท่อะวันแมนอ่ะ
มาหมายธรรมชาติบ้างไหมครับ
ไปบ้างครับช่วงหน้าหนาวช่วงตุลาพวกอะไร
เมษาเพิ่งกลับมาค่ะ เมษาเพิ่งกลับมาจากเขื่อนเนาะ เราไปเขื่อนที่ที่สุพรรณบุรีมา ไปแพไพลินมาค่ะ แล้วช่วงปีใหม่ก็เข้ากาญจนบุรีค่ะ
ใช่
ไปศรีสวัสดิ์มาค่ะ
ขอหนาวหนาวหน่อยติดตามกัน
อืม อืม มีสูตรปลาเลิกกินไหมคะพลังแดง <laughs> แม่แม่บ่นขี้เกียจทำปลาแล้วสายสายเอ่้ยไร้กาดนะ
นี
ยังไงก็ฝากติดตามหัวเชื้อครอบครัวติดบ่อยด้วยค่ะ อยู่ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะ ในทุกช่องทางสั่งได้เลย
ใช่
อืม ปลาบ่อนี้พี่ก็บอกเลยนะ ตีชิดนู่นเลยนะ ตีชิดได้ตีชิดเลยนะ
มาบ่อนี้ถึงไม่ได้ปลาแต่ก็ได้แรง
ได้แหละ <laughs> ได้แหละ
ปวดดีผาย
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องบ่อนี้ เดี๋ยวไปบึงสัมปทวนอีก <laughs> ได้หวด
ปวดโคตรกัน
ได้หวด ใครบ้าพลังได้หวดค่ะ
ไม่ชอบไม่จะไม่ชอบ
<laughs> ไม่มันหวดทุกไม้มันก็ไม่ไหวเว้ยเฮ้ยเออ
ก็เอาคันยาวไป
เดี๋ยวติดยอดตาลนะ <laughs> โจโจเฮเซนะ รอกโมโม่หรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นโมโม่ big game นะคะ เป็นตัวฝาประกบ
ตัวฝาประกบ
เออ
ถามว่ามันต่างจากตัว Momo X ยังไงก็คือว่าตัวเนี้ยเป็นเฟรมฝาประกบ Momo X จะเป็นเฟรม ซี เอ็น ซี อ่า
อืม
ใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าตัวเนี้ยบอกเลยว่าราคามันเข้าถึงง่าย
ใช่ เทียบเท่าเบอร์หกพัน
เออ
นะ
นี่เราก็ลงหน้าดินหมดนะเพราะว่าลมมันแรงมาก
ลมแรงตีเข้านี่หมด
ตีเข้าอย่างเดียว รอเสียงรอกดังแล้ว
อืม
แล้วเพราะว่าเอ่อตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อคลิกเสียง เขาว่าดังกังวานไพเราะมาก
เสียงดังกังวาน
เดี๋ยวเรามา เสียงดังกังวานไพเราะมากเดี๋ยวเรามาลองฟังดูว่าไพเราะจริงไหม
<laughs> เออ ว้ายเสียงดังกังวานจริงด้วย <laughs>
เสียงดังกังวานไพเราะ
ได้ได้เสียงดีเสียงดี ถือว่า เอ่อ นั่งระยะไกลได้ยิน ไม่แสบหูไม่เสียงดังจนน่าเกลียด
โอ้โหสู้สุดบ่อเลย
มาแล้วครับ มาแล้วครับ บึกแล้วครับ ถ้าอย่างนี้นะ
โอ้โห
โดนแล้วครับ ได้มันแล้ว บ-บันเทิงแล้วฮะ
ท้ายตัวยาวๆนะครับ โอ้ยมันไม่เข้าเลยอ่ะ
เออ เล่นไป พี่พี่สอนดูเวทคันทีได้ไหมครับ บางคันมันดูไม่ออกบางคันมาแค่สิบเอ่อร้อยสองร้อยผมไม่แน่ใจว่าเวทเหยื่อหรือเวทคัน ติดตามครับ คงฮโนคง โอ้ชื่ออ่านยาก <laughs> ขอบคุณค่ะได้ได้ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออัดปลานี้ก่อน เดี๋ยวพี่สอนอ่านดูเวทค่ะ อ๋อมีรหัสริมนู้น
คุณลอยใครครับเก็บไปด้วยครับ
ใช่บ่อวันแมนไหมครับ ใช่ค่ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ระวังคันนะนู่นวิ่งอยู่นู่นลมแรงนิดนึงนะ เสียงมันอู้นิดนึงแป๊บนึง มาถึงแล้วนะ <laughs> เออแต่ต้องเอาขึ้นเอาตัวขึ้นมาให้ได้ก่อนนะ เนี่ยพี่พี่ขออนุญาตนะคะ เนี่ย นั่งมาไอ้นี่กันมาตกปลาร่วมสนุกกันวันนี้ มารับรอง <laughs> คันนี้เวทเท่าไหร่ครับ คันนี้เวทเอ่อเดี๋ยวนะสิบห้าสิบห้าสามห้าไหมหกเดี๋ยวนะสักครู่
ของมุมก็มีต่อครับพี่
โอ้โห อุปสรรคเยอะเว้ยบ่อนี้ปลาแรงดีครับ
โอ้โห
สู้ดีใจขอบคุณค่ะเหงาจังเลย เด็กติดบ่อครับ ไปอยู่ไหนเหงา คันนี้เวทสิบห้าสามห้าค่ะ เป็นคัน Sunset Pro ค่ะ ของ Weebass ค่ะ ยาวเก้าฟุตเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวพี่สอนดู
ใช่ครับใช่บ้านแต่ไม่เหมาะกับตกบึก
<laughs> ไหนๆก็มา test แล้วไง
โอ้โห
<laughs> เอาให้ over spec ไปเลย ได้สนุกได้สนุกค่ะ เจอแบบนี้นะ สปูนเราจะยังอยู่ดีไหมนะ เดี๋ยวเราขึ้นมาเช็คกัน เอ็นนี้เราใช้ ห้าสิบ ปอนด์โหลดค่ะ เพราะว่าเรารู้เรามางานใหญ่ปลาใหญ่นะ ก็จะใช้เอ็นใหญ่สักนิดนึงเป็น ห้าสิบ ปอนด์โหลด แต่หน้าตัดมันจะเล็กกว่า ห้าสิบ เต็มเนาะคันโอคุมาดีไหมครับพี่วันอาทิตย์จะไปจัดโอคุมาจัดได้เลยค่ะ อ๋อสักสี่ขีดแปดก็ได้ค่ะ เวทกำลังดี ถ้าห้าขีดสิบดีว่ามันแข็งไป
นี่นะโมโมเอ็กซ์ตัวใหม่
อืม
สวนหน่อย
งัดให้ลอยเลยครับพี่
สวัสดี
<laughs> น่าจะอยู่ในบึงนี้ น่าจะอยู่ที่บ่อนี้แหละ <laughs> มา ค่อยๆค่อยๆเอาตัวค่ะ Pioneer Saving โอเคไหมครับ
เฮ้ยมันยอมเว้ย
ตัวนี้ไม่เคยเล่นอ่ะ
สายนะสายนะขอบคุณครับ
บ่อนี้พรุ่งนี้มีแข่งครับ อ๋อ ดีแล้วบีไม่เข้า บีเข้าวันปกติจะได้ไม่ไม่เสียงดังเขา <laughs> ส่วนมากเราเน้นตกสนุกเนาะ โอ้ยสวิงสวิง โอ้ยรอก่อน โอ้ยเดี๋ยวไปหยิบสวิงแป๊บ เดี๋ยวออกอีกก๊อกใช่ป่ะ
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
แรงจัด เห็นงัดน่าจะใหญ่ ไซส์ไซส์ได้อยู่ค่ะ กล้องไม่ล้มนะเดี๋ยวสวิงแป๊บ
เอาเลย ดูเม็ดเดียว ไม่น่าเลือกไม่รอดรอดนะ เออ ผมใช่ไหม อ๋อของพี่เขา
ที่ไหนครับ วันนี้อยู่บ่อวันแมนค่ะ นครปฐมเนอะอำเภอนครชัยศรีค่ะ วิ่งกลับตัว
ตัว
โคตรเสียว
พี่ต้นเขาติดงาน
อีกหนึ่งก๊อกค่ะ
โอ้จะเบรกดี
ค่าใช้จ่ายครับ ค่าคันตกปลาบึกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ห้าพัน
ถ้าตกปลานิลเอ่อก็จะมีบ่อโซนปลานิลเนาะแปดสิบบาทค่ะ เอาออกได้สองกิโล เอฟ ซี ครับเจ ขอบคุณค่ะท่านา
เปิดให้ดูเลยครับ
ขอบคุณนะคะ ระวังปลายคันด้วยนะฮะ นี่พี่ๆมารอลุ้นกันน้องๆมารอลุ้น <laughs> มารอลุ้นกันเขานะ มาครั้งแรกด้วยไงเรื่องของเรื่อง <laughs> ใช่ไหมยี่สิบเป๊ะไหม
อ่าน่าจะได้น่าจะได้อยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้โอ้โอ้มาแล้วไม่ถึง
อ่ะแม่แม่
ไม่ถึง
เอาขึ้นเลย
สิบฟาโล
ขอบคุณครับ
ใช้สวยค่ะ ได้สนุกกับ momo big game ตัวนี้ค่ะ เบรกเก้าโล
อ่าเอาลองลองลองไอ้นี่เขาหน่อยกิจกรรมเขาหน่อย
อ่ะได้ได้ได้มันตันอยู่
เออ นี่นะเขาก็มี
จึ้มมีทั้งจึ้ม
โลไม่แจ้งไอเวทครับ
สิ้นเดือนนะ ลุ้นสิ้นเดือนลุ้นสิ้นเดือนเผื่อฟลุกเผื่อฟลุก
มานี่นะ ก็เนี่ยเขาจะมีเปแบบนี้ให้นะครับผม
ใช่ก็ก็จะมีตาช่างให้
แล้วก็
ลองลุ้นเอา
อยู่อย่างนี้อ๋อ
ไปติดตามระวังไหลระวังไหลหรอ
ผมเอาสิบหกจุดห้า ใช่ แปดเจ็ด สิบ สิบเจ็ดครึ่ง
น้ำเยอะน้ำเยอะ <laughs>
อ่า
สิบเจ็ด
ขอบคุณมากๆเลยนี่เห็นนะเราก็ได้มาลุ้นด้วย
เออ
เอาเอาเอาปลาหน่อยแต่มันสู้ไว้นี่เลยนะ
เอาเอาไอ้นั่นมา
ไปตรงนู้นนี่ไปหากระชังเลย กระชังปักไว้
เดี๋ยวพักปลาสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าใช้คันยาวเล่นเนาะอาจจะ น้องเพลีย
ต้องลงใช่ไหม
คนไม่ต้องลงไปพักด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบกระชังใหญ่ไว้ให้
นี่ พี่เขาถนอมปลานะ
นี่ขอบคุณนะคะ พี่ลงไปให้
แล้วก็
ให้ปลามันฟื้นหน่อย
เรา เราตกเราตก เราตกเนี่ยเชิงอนุรักษ์ด้วย
โอ๊ย
ก็คือว่าเนี่ย ลูกหลานเรามีให้เห็นแน่นอน
ใช่เป็นเชิงอนุรักษ์ค่ะ
ว่า ฮะ
โทรหาหน่อย
โอ้โหว่าอะไรหรอ
นี่ค่ะเป็นการให้ออก
นี่ให้ออกให้ออก
ให้มันฟื้น ให้มันฟื้น
อืมให้ออกซิเจนผ่านเหงือกมัน
การหนูตีละการลงนะ
ถาม ถามว่าทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าปลาเขาเหนื่อยเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะขึ้นมาฮุบอากาศได้
ใช่ มันดิ่ง
หรือว่าเขาเรียกว่าปลาจมน้ำบางทีเฮ้ยปลาจมน้ำแม่งตลก
อืม มันจริงนะเว้ย
อันนี้เรื่องจริงคือเขาไม่มีแรงที่จะขึ้นมาเอาอากาศไง
ใช่ เหมือนเราอะเราเหนื่อยเรายังหมดแรงว่ายเลย ที่นี่วันนี้อยู่กันที่นครปฐมค่ะพี่
เหนื่อย นี่นะขอบคุณ
บ่อวันแมนค่ะ
ขอบคุณพี่ๆเขามากๆเลย
ใช่ คือพี่นี่เขาก็คือมาตกมาตกเหมือนเหมือนกับเรานะ นี่ก็มาช่วยเซปลาให้น่ารักมาก
ใช่ ใช่มาช่วยมาช่วยกัน
บ่อตกปลา เบ็ดเบ็ดตกปลาถ้าเป็นบ่ออย่างเงี้ย
ขอบคุณคร
คุณหมอัเราจะใช้เบ็ดที่ลบเงี้ยงแล้ว
บ ขอบคุณครับพี่
เพราะว่ามันจะได้ปลดง่าย
นี่เห็นอย่างนี้รักยิ่งกว่าเมียอีกนะปา
<laughs> ถนอมยิ่งกว่าเมียอีก
เมียยังไม่เอาลงอ่างขนาดนี้เลย
เออ อันอันอันนี้ใช่ใช่หมอศรีธัญญาไหมคะเอาหมอจบใหม่นะไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอบคุณนะคะ
ปลาเบ็ด พี เค
สองแปดหนึ่งสามค่ะ
เบอร์สิบสี่
เบอร์สิบสี่เนาะ
กับ
เอาเอาเวทคันมาให้น้องดูหน่อย
กับเนี่ย โมโม่ big game
อืม
เอาอยู่เฮ้ยเบรกเนียนด้วยนะ
เดี๋ยวถือไว้ก่อน เอ้ยไม่ไม่ไม่
เบรกเนียนด้วยนะ
นะทำไปเล่นไปนะเก้า
ไม่มีเด้าดึกๆนะ
เก้ากิโลเนาะเก้าจุดห้ากิโลนะพละกำลังเบส
เก้ากิโล เอาเวทคันเวทคันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มา
เวทคันสิบแปดสามห้า
มองเห็นไหมเอ่ย
สิบแปดสามสิบห้านะเวทคัน
มันจะเป็นเวทกรัมป่ะ
เหยื่อแปดสิบ
อืม
แปดสิบร้อยห้าสิบกรัม
อืม
อ่านี่สิบแปดสามห้า
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะบอกไว้ครับผม
ครับครับก็
ว่าถ้าเกิดเป็นตัว G มันจะเป็นกรัม ถ้าเป็นลายอ่ะ เป็นเวท มันจะบอกเป็นเวทให้ เป็นเป็น W
อ่า
มองไม่เห็นว่ะ เนอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายรูปให้แล้วกันไปดูหน้าช่องดูหน้าช่อง
<laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอนอีกทีนึง
อ่า
แต่ส่วนอ่าอ่าคันสั้นคันอะไรเงี้ยมันจะบอกเลย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง นะกฎระเบียบก็ประมาณนี้ครับบ่อตกปลาทั่วไปส่วนมากจะเน้นๆก็อาหาร
อืม
ก็ขอให้มาอุดหนุนกันที่บ่อแล้วก็เหยื่อครับผม
เหยื่อ ปลาค่ะมือ
ปลาครับ
ปลานิลนะแต่พี่ก็ได้ปลานิลบ่อนี้ก็บ่อเบญจพรรณหลากหลายอยู่
เออวันนี้อย่างนี้นะวันนี้อย่างนี้ก็เอากลับได้
เขาบอกมีไซส์เล็กด้วยนะไซส์เล็กแบบไซส์แบบฝ่ามืออะไรอย่างเงี้ยไซส์ไซส์แบบแดดเดียวอะออกได้ห้าโลเนี่ย
อ่า โอ้โห
ไซส์เล็กๆกันนะแดดเดียวอะ
เอาไปแดดไหมเจ๊
ไม่เอาเกลียดคนเกลียดทำ
<laughs> เออเป็นปัญหาของนักตกปลาแม่งไม่ชอบทำปลา
ซื้อเขา ซื้อเขาทำเอ้ยซื้อเขากินดีกว่า
เออ นี่นี่ดูเจ๊ตีโอ้โห โอ้โหระยะเป็นไง เป็นไงครับน้อง
น้องๆ ก็มารอปลา
ๆอืม บ่อกังหันตกออกปลาบึกบุฟเฟ่สนุกมากครับโอ
มีด้วยเหรอ โอ๊ยแต่เราไม่ได้ขนอ้อกไงบุฟเฟ่เกรงใจเขาเอ้ยไม่ได้เกรงใจ
เออไม่เป็นไรเราก็ตกปล่อยอะตกปล่อย
ไม่ได้เกรงใจเขาสงสารเขาไม่ค่อยไม่รู้จะเอาออกมาทำอะไร
เออเราก็ตก ใช่ไหมใช่ไหมปลาบึกเราก็กินบ่อยแล้วนะ
เออ
เออขาขา
นี่ไง นี่ไงเห็นไหม
โอ้เจ๊งวางยาว่าเอาอีกแล้วไงเจ๊ง
กะ
นี่
กะให้ผัวกูผัวแม่งเห็นดิ
แม่งเอ้ย
กะแบบเนี้ยเนี้ยแล้วขาก็ดังแก๊กเนี่ย
บอกขา เออ
เนี้ยอะ อย่างเงี้ย
เออ
นี่นะ
เออ
นี่นะ
เจ๊ก็ตั้งงั้นอ่า
เอาปลา
เอาปลาลากปุ๊บเสร็จแม่งเออเออ
ขาขาก็ต้องตีอย่างเงี้ย
ใช่
คันก็ต้องพุ่ง
ใช่กูบอกเลยขาขาเจ๊เจ๊งเอาแล้ว
แม่งเห็นดิ
บ่ออยู่ที่นครปฐมครับผม
ถ้าใครเป็น เอฟ ซี จะรู้ดี
อ่า บ่อจะอยู่นครปฐมนะครับ อำเภอ
แล้วเขาใช้สี
นครชัยศรีเออ บรรยากาศอย่างนี้เลย อาหารการกินพร้อมเครื่องดื่มครบ
เดี๋ยวได้โดดอีก
เออก็ใช่อะเด้
ดีครับคันยี่ห้ออะไรครับพี่
Weebass ครับผมที่ผมใช้เมื่อกี้จะเป็น Sunset เมื่อกี้จะเป็น Sunset Pro
อืมของ
อ่าส่วนเจ๊ใช้จะเป็น Sunset จี ทู จี ทู เนี่ยจะออกนุ่มๆ เวทดีๆ power lift ดีๆของผมจะติดไปทางแข็งหน่อย
อายุ
โอ้ย
ปะ ไปยัง
อ่ะไปแล้วเหรอ
ลมมันแรงมาก
อ่ะ โอเค
อืมเดี๋ยวไว้ดูย้อนหลังดีกว่า
ครับ มา เห็นหน้าเพราะว่า
เห็นดิ
ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทางบึง บ่อวันแมนนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็อุปกรณ์ตกปลาครับผมคิดถึงอุปกรณ์ตกปลาคิดถึง Weebass ครับ พรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบาย
หาปลาให้เจ๊ก่อน